ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็จะมาแจกทางด้านของเพชรแบบฟรีๆนะครับที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเนาะเราก็จะมารีวิวกิจกรรมหมาจิ้งจอกตัวใหม่นะครับเนาะเพราะว่าหลายคนถามมานะครับเนาะว่าหมดเพชรเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ชุดหมาจิ้งจอกตัวใหม่นะครับเนาะหรือว่าต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะครับเราถึงเหมาตู้ได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าการเหมาตู้นะครับเนาะทุกคนอาจจะทำไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าการเหมาตู้นะครับเนาะก็คือพี่เห็นหลายคนแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าไปทดสอบนะครับเนาะหรือว่าไปดูช่องอื่นมาแล้วนะครับการเหมาตู้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะไม่ใช่น้อยๆอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็คือหมดไปนะครับเนาะหลายหมื่นเพชรอยู่เหมือนกันนะครับเนาะหลายๆคนนะครับอาจจะทำไม่ได้นะครับเนาะแต่ถ้าคนมีทุนเยอะๆนะครับอาจจะทำได้นะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าการที่เราจะไปเหมาตู้นะครับเนาะก็คือพี่ไม่แนะนำละกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมหมาจิ้งจอกนะครับเนาะเอาเป็นว่าแล้วแต่คนสะดวกละกันนะครับเนาะสำหรับพี่ก็คือแบบว่าเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูละกันนะครับเนาะว่าหมดเท่าไหร่ถ้าเหมาตู้นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีการแจกเพชรนะครับเนาะจะแจกเพชรในคลิปเลยนะครับก็คลิป 5,000 ที่ทุกคนดูถึงนะครับเนาะพี่จะรวบรวมแล้วก็มาแจกทีเดียวนะครับในวันอาทิตย์นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรนะครับก็คือแบบว่าคลิปนี้ถึง 5,000 นะครับเนาะพี่แจกแน่นอนนะครับทุกคนก็ทุกๆวันอาทิตย์นะครับก็จะมาแจกแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันนะครับและคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะจะมีการแจกเพชรเหมือนกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เป็นการแจกบัตร Garena นะครับเนาะก็จะมี2รางวัลนะครับรางวัลละ300 เพชรนะครับเนาะไม่ใช่นะครับก็คือรางวัลละ300 บาทนะครับถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรนะครับเนาะเรียกได้ว่าวันนี้มีการแจกเพชรเป็นพันแน่นอนนะครับเนาะและกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราตอนนี้นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็คือมีทางด้านของชุดหมาจิ้งจอกนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มเข้ามานะครับเนาะเรียกได้ว่า6ชุดกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ถือว่าอัปเดตเข้ามาทุกชุดเลยนะครับทุกคนและมีเพิ่มเข้ามานะครับเนาะอีก2นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับที่แบบว่าเพิ่มเข้ามานะครับเนาะและหลายคนก็ตั้งถามนะครับเนาะว่าเฮ้ยพี่ถ้าผมสุ่มนะครับผมจะหมดเท่าไหร่นะครับและถ้าเหมาหมดตู้นะครับเนาะผมจะหมดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่มีจักชุดเลยนะครับเนาะไม่มีกี่ชุดเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าคนไหนนะครับจะเหมาหมดตู้นะครับเนาะอันนี้ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการเหมาหมดตู้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าใช้ประมาณ 20,000 หรือ 30,000 เพชรนะครับเนาะแต่ถ้าเรานะครับเนาะเลือกเฉพาะชุดนะครับเนาะเราก็จะได้นะครับเนาะในส่วนของชุดที่เราอยากได้แล้วก็พอนะครับเนาะก็คือการเหมาหมดตู้นะครับทุกคนสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่าทุกๆ150 ครั้งนะครับจะมีการการันตีได้1ชุดแน่นอนนะครับเนาะแต่ ทุกๆนะครับเนาะก็คือแบบว่า50ครั้งนะครับเนาะเราก็จะได้โทเค็นนะครับมากขึ้นด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ1ชุดนะครับเนาะไซส์เพชรเท่าไหร่ในการแบบว่ารับชุดนะครับเนาะ1ชุดนะครับไซส์อยู่ที่ 4,990 เพชรนะครับเนาะอันนี้นะครับพี่ก็ไปสรุปนะครับเนาะหลายๆคนที่สุ่มมานะครับก็เรียกได้ว่าไม่ต่ำกว่า 4,000 นะครับเอาเป็นว่า 3,500 หา 4,000 ละกันนะครับเนาะสำหรับ1ชุดนะครับทุกคนใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คูณกันไปเลยนะครับถ้าจะเหมาหมดตู้นะครับเนาะก็คิดซะว่าชุดละ 4,000 เพชรละกันนะครับ2ชุดก็ 8,000 แล้วนะครับเนาะแล้วก็4ชุดนะครับเนาะก็ 16,000 แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คูณเอาละกันนะครับเนาะประมาณ 20,000 หรือ 30,000 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะในการเหมาหมดตู้นะครับทุกคนอาจจะทำได้นะครับถ้าทุกคนมีแบบว่าเพชรพอนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่สำหรับพี่ก็คือแบบว่าขอบายก่อนละกันนะครับเนาะก็คือไม่ชอบด้วยนะครับเนาะใน2ชุดหมาจิ้งจอกนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวละกันนะครับเนาะก็ถือว่าความชอบแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับเนาะส่วนกิจกรรมตัวนี้พี่ขอบายก่อนละกันนะครับเพราะว่ายังไม่โดนใจเท่าไหร่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าเป็นสายคอสเพลย์ชอบหมาจิ้งจอกหรือว่าชอบเลี้ยงน้องหมาอยู่แล้วนะครับเนาะก็ไม่ควรพลาดนะครับเนาะสำหรับชุดสวยๆประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าควรสะสมไว้นะครับเนาะเพราะว่าเป็นชุดที่แบบว่าอยู่ในแคลอรี่ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดที่หลายคนรอคอยแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาทั้งชุดเก่าและชุดใหม่เลยนะครับทุกคนมาเรามาแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับเนาะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาแจกบัตร Garena นะครับเนาะในการแจกของพี่นะครับพี่จะขึ้นตัวเลขให้ตรงนี้นะครับใครที่แบบว่ายังไม่เข้าเว็บเติมเกมนะครับเนาะก็คือรีบไปเข้าเลยนะครับเพราะว่าการเติมเกมนะครับเนาะก็เติมผ่านบัตร Garena เท่านั้นนะครับทุกคนเพราะว่าพี่เลือกนะครับเนาะสำหรับ Garena นะครับก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือพี่เลือกเพราะว่ามันปลอดภัยและเพชรจะไม่ติดลบหรือว่าติดแดงในอนาคตนะครับเนาะเพราะว่าเป็นของเขาเองนะครับเป็นของเกมเองนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกให้ตรงนี้ละกันนะครับก็คือใครเร็วใครได้ละกันนะครับมี2รางวัลนะครับรางวัลละ300เพชรนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ารางวัลละ1,060เพชรนะครับเนาะก็ทำการแจกให้ไปฟรีนะครับเนาะแต่ถ้าให้แจกเรื่อยๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าห้ามคลิปนะครับเนาะก็คือแบบว่าห้ามคนดูคลิปต่ำกว่า 5,000 คนดูนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าต่ำกว่า 5,000 คนดูนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสัปดาห์นั้นพี่จะไม่ได้มาแจกเลยนะครับแต่สัปดาห์นี้มี 5,000 คนดูอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขึ้นบัตร Garena ให้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ขึ้นบัตร Garena ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องก็ไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับ 1,060 เพชรวันนี้นะครับเนาะก็คือ 1 สัปดาห์แจก1ครั้งเท่านั้นนะครับถ้าไม่ได้วันนี้นะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ายังมีอีกเยอะหรือว่าหลายสัปดาห์นะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะมาแจกนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนดูคลิปพี่ให้ถึง 5,000 คนดูนะครับเราก็จะได้เจอกันบ่อยๆแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมแจกเพชรประมาณนี้นะครับและเพชรที่พี่แจกไปนะครับเนาะพี่จะไม่หวงเลยนะครับอยากไปทำอะไรก็ได้นะครับเนาะก็คืออยากเอาไปซื้ออะไรก็ได้อยากเอาไปช็อปอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าพี่แจกไปแล้วนะครับเนาะพี่จะไม่กำหนดนะครับเนาะว่าต้องไปซื้ออันนู้นต้องไปซื้ออันนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่แจกไปแล้วนะครับถ้าอยากได้อะไรก็เอาไปซื้อเอาเลยนะครับเนาะหรือว่าอยากสะสมไว้ก็แล้วแต่เลยนะครับอยากทำอะไรก็เชิญเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นการควักกระเป๋าตังค์ตัวเองแจกเองเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ประมาณนี้นะครับเนาะหรือว่าเคยขอเพชรมานะครับวันนี้แจกให้แล้วนะครับตามคำขอแล้วนะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับเนาะว่าอันไหนแจกให้ได้ทำการแจกให้แน่นอน 100%นะครับเนาะก็ถ้าไหนแจกให้ไม่ได้นะครับก็จะบอกตามตรงนะครับว่าแจกให้ไม่ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียใจนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็จัดไป 2,000 กว่าเพชรนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้จะแจกอะไรนะครับเนาะสำหรับสุดสัปดาห์นะครับเนาะเพราะว่าหลายคนก็ขอเพชรมาเยอะที่สุดแล้วนะครับเนาะก็น่าจะเป็นทางเดียวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกอีกแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันมาดูแล้วกันนะครับว่าคลิปตอนเย็นวันนี้จะเป็นอะไรนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย